พี่เนสพี่เนส
เนี่ยฉัน
การตกแต่งบ้านแบบนี้เขาเรียกว่าอะไรอะ
จริงๆ จากประสบการณ์นะที่ดูมาหลาย ๆ หลังเนี่ยเขาจะแต่งเหมือนกับว่ามันมีทั้งเรียบเรียบหรูๆใช่ไหมมีทั้งเครื่องสารมีทั้งสีสันมีทั้งละมุน
ใช่ คือมันจะ modern ก็ไม่ใช่ มันจะคลาสสิกก็ไม่ใช่
เออ
แต่บ้านข้างนอกเป็น
ใช่
colonial แล้วข้างในแบบสีและอื่น
เออ อย่างนี้ถ้าให้แนะนำนะ เวลาเราจะบอกลูกค้าเราบอกเลยว่าเรียกว่า eclectic eclectic มันเป็นการแต่งที่เรียกว่าผสมผสานฉันไม่สนใจ
ๆค่ะ
ฉันไม่แคร์ว่าฉันจะ modern หรือฉันจะแบบอะไร contem อะไรฉันไม่สนใจ
อ่า
ฉันรู้ว่าอะไรที่มันดีของ modern ฉันดึงมา อะไรที่มันดีของ colonial ฉันดึงมา อะไรที่มันดีของคลาสสิกก็ได้ฉันดึงมาหมด
คลาสสิกเอามา
ใช่ สังเกตสิว่ามันจะมีความผสมผสานทั้งไม้ ทั้งความที่เป็น glitter
ทั้งลายทั้ง pattern
ใช่ ถูกต้อง
material
ผสมกันไปหมด นี่แหละเขาเรียกว่า eclectic
เยอะ เฮ้ยมันแต่งยากอยู่นะมินว่า
ใช่ ถ้าไม่ใช่interior แบบที่มีสไตล์จริง ๆ ไม่ใช้สไตลิสต์ที่แบบ high จริง ๆ มันจะไม่ได้แบบนี้เลย มันจะมั่วไปหมดถูกไหม
เออไม่งั้นมันจะเละเทะมากอันนี้เหมือนแกงโฮะแล้วนะ
เออใช่ ใช่ใช่ใช่แต่เนี่ยมันทำไมรู้ไหมมันทำให้เรามีประสบการณ์ไงว่าเราไม่ยึดติดว่าจะต้องเป็นสไตล์ใดสไตล์หนึ่งเวลาเราดูบ้านเยอะๆ
ค่ะ อืม
เราจะเห็นเลยว่าเฮ้ยการตกแต่งมันเปลี่ยนไปนะ เมื่อก่อนมันจะแบบต้องเป๊ะแบบนี้แบบนี้แบบนี้ถูกไหม
เมื่อก่อนจะ modern ก็ modern คลาสสิ่กก็คลาสสิก
ใช แยกกันไปเลยแต่เดี๋ยวนี้มันผสมกันไปหมด
เออ มันว่าแบบนี้แต่งยากสุดถ้าแต่งเองเนี่ยโหดนะ
แต่มันสวยนะเออมันดูละมุนทำยังไงให้บ้านมูลค่าจากราคาหนึ่งเป็นราคาหนึ่งได้